ครับ การเก็บแมลงน้ำนะครับ มันสามารถเก็บได้ทั้งที่เป็นแหล่งน้ำไหลแล้วก็แหล่งน้ำนิ่งนะครับอันนี้จะให้ดูในเรื่องของการเก็บตัวอย่างจากแหล่งน้ำนิ่งนะครับอันนี้เป็นหนองน้ำนะครับขนาดก็ปานกลางนะครับจะเห็นสภาพของพื้นของแหล่งน้ำแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหญ้าขึ้นแล้วก็มีทั้งพืชน้ำชนิดอื่นๆนะเช่นมีบัวมีพืชน้ำหลายๆอย่างนะครับพืชแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นความต้องการของแมลงแต่ละอย่างเหมือนกันเช่นถ้าเราเก็บแมลงจากบริเวณที่เป็นหญ้าก็จะเจอชนิดหนึ่งเก็บจากบริเวณที่เป็นบัวก็อาจจะเจออีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้เก็บจากพืชน้ำเท่านั้นต้องเก็บลงไปจนกระทั่งถึงพื้นพื้นของแหล่งน้ำด้วยนะครับต้นไม้เหล่านี้มันก็รากมันก็ขึ้นมาจากที่พื้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเก็บมันจะต้องใช้วิธีการเก็บที่ลงไปจนกระทั่งถึงพื้น แล้วก็เก็บขึ้นมาจนกระทั่งถึงผิวน้ำ อันนี้เป็นวิธีการเก็บจากแหล่งน้ำนิ่งซึ่งเราจะเห็นว่ามันแตกต่างกันกับของแหล่งน้ำไหลในตามลำห้วยลำธารต่างๆที่น้ำมันไหลนะครับน้ำมันไหลเวลาเก็บเราก็จะต้องเดินทวนกระแสน้ำแต่ถ้าเป็นแหล่งน้ำนิ่งแล้วเนี่ยเราเก็บตามตามลักษณะของพืชน้ำได้เลย ครับ ในการเก็บตัวอย่างแมลงน้ำจากแหล่งน้ำนิ่งนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตามที่เห็นนะครับก็จะมีสวิง หันด้านปากออกมาให้อ่านะครับจะมีสวิงแบบนี้อันนี้ที่ที่ที่โชว์ให้ดูอยู่นี้เป็นเรียกว่า D-frame net นะครับคือเป็นสวิงที่ปากมันจะเป็นรูปตัว D นะครับแล้วก็ด้ามเนี่ยจะยาวหรือจะสั้นก็อยู่ที่ลักษณะของพื้นของน้ำนะครับว่าถ้าเป็นน้ำลึกหน่อยก็ต่อด้ามยาวได้นะครับอันนี้จริงๆก็ถอดด้ามได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นจากภาพตรงนี้ก็เราสามารถเก็บได้ทั้งน้ำลึกนะครับก็ระยะประมาณประมาณเมตรกว่าๆนะครับหรือน้ำตื้นก็ได้ การเก็บตัวอย่างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เนื่องจากว่าเป็นน้ำนิ่งเนาะมันไม่ได้ไหลไปไหนเพราะฉะนั้นเราจะหันทางไหนก็ได้นะครับก็ดูลักษณะของพืชน้ำนะอย่างเช่นอันนี้ในภาพก็จะเป็นหญ้านะครับหญ้าที่มันขึ้นอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็น พืชน้ำชนิดอื่นๆเนาะอย่างมีบัวมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพืชแต่ละอย่างเนี่ยแมลงที่จะอาศัยหรือว่าแมลงที่เราจะพบมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้เวลาตักก็ต้องตักไปให้ถึงพื้นข้างล่างนะครับ ไม่ต้องขุดลงไปนะครับเพียงแต่ว่าตักแค่บริเวณพื้นผิวของหน้าดินข้างล่าง ครับก็จะได้แมลงที่ที่อยู่ทั้ง ที่พื้นนะครับแล้วก็แมลงที่เกาะอยู่ตาม ลำต้นตามใบ ของพืชน้ำ ครับหลังจากที่เราลงไปในพื้นที่นะครับ เมื่อสักครู่นี้คือเก็บตัวอย่างจากโดยใช้สวิงเนี่ยนะครับ เก็บจากพืชน้ำอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาสวิงแล้วก็ตักแมลงลงมาใส่ในในกระบะ นะครับ ทีนี้จากกระบะเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก็คือเราต้องมาทำการเสาะหาตัวแมลงที่มันอยู่ในเศษตะกอนนะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการ sorting นะครับในภาพเนี่ยถือว่าถือว่าแหล่งน้ำเนี่ยน้ำดีมากคือมันใส นะครับการทำงานก็จะค่อนข้างง่าย เวลาเรามองหาตัวแมลงที่มันเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนเนื่องจากน้ำใส นะครับแต่ว่า แมลงที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเห็นชัดหน่อย แต่ว่าแมลงที่มีขนาดเล็กเนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ทีนี้จะเห็นว่า ในภาพเนี่ยจะมีการใช้ใช้ถ้วย มีการตักเอาตัวแมลงจากในกระบะขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งมันเคลื่อนที่ได้ไกลได้ได้เยอะนะครับ ตักมาใส่ในในถ้วย ซึ่งมีขนาดเล็ก นั้นเวลาเรามองหาหรือว่าต้องการรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรเนี่ยจากในถ้วยขนาดเล็กก็จะดูได้ง่ายกว่า